ทุกคนสวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะเป็นวันหยุดอีกแล้ว เดี๋ยวนี้อ้อมอีหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่นี่เลยมื้อนี้เนาะ แก อ้อมได้ต้นไม้นี่มาเนาะเขา มอนสเตอร่าวะ นี่เป็นมอนสเตอร่าใจแอนนะเพราะใบมันใหญ่มากนะทุกคนเด้อ ไอ้บ้านลูกค้าเขาอีมีเป็นพุ่มบางไงเลยค่ะเขาปลูกนอกบ้านเนาะแล้วอ้อมก็ตัดคอเขา ข้อลูกค้าตัดมานะทุกคน นี่ อ้อมกะอีเอามันไปลงดินนะทุกคน คือมันอีเป็นแบบว่า ปลูกในบ้านก็ได้ปลูกนอกบ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าอ้อมเขาก็ปลูกนอกบ้านนะคะ อ่าคนเอาไปปลูกในบ้านเนี่ยมันก็ ช่วยกรองอากาศเนาะในบ้านเนาะให้มันบริสุทธิ์เนาะ คนปลูกในบ้านเยอะนะคะนี่ ต้นมอนสเตอร่าเนาะแล้วเอาไปยาวมันมาลงดินนะทุกคน บรูมันอี ตายบอเนาะ มันจะอยู่หรือมันจะ มันจะอยู่หรือมันจะไปก็ลองมาเบิ่งกันกะ เนี่ยว่างว่ามันอีรอดนะทุกคน โอเค คือซื้อชั้นวางของมานะ เอามาไว้เก็บเครื่องมือนี่ตอนนี้ติ้วก็จะประกอบ ปล่อยติ้วประกอบไปก่อน เอามันก็ได้ตัดมาสามกิ่งเนาะแต่ลูกค้าบอกว่าอ้อมถ้ามันตาย หรือถ้ามันไม่รอดอะเธอก็มาตัดเอาอีกนะ เพราะว่าบ้านลูกค้าพุ่มใหญ่ยอมอีกขึ้นรูปให้เบิ่งแต่อาจอีเห็นบริษัทบันไดอ้อมทายมาเนาะ อันนี้ น่าใส่ดินประมาณนี้ โอ้โห ดูซิว่ามันจะรอดไหม ออมกระปุกบ่เป็นหรอกเด้อทุกคนเลย ให้มีความรู้อีแนะนำก็แนะนำได้เนาะ เฮ้ย ถ้าซ้ำต้นมันอีไล่ไปวะเนี่ย พอร์ตเนี้ย อันนี้เดี๋ยว เอามาเอามีตัด ตัดใบที่มัน หักบสวยนี้ทิ้งเนาะ แต่มันก็เป็นใบอ่อนนะเนี่ย ฮะ How you doing ติว ติวกับกำลังประกอบ เดี๋ยวอีให้เบิ่งติว เราตัดทิ้งดีไหมเนี่ย เราก็ให้มันแตกไม้ไงเนาะ ถ้าเราตัดใบอ่อนมันทิ้งแล้วก็ให้มันแตกไม้เนาะ อ้อมก็อีตัดใบอ่อนที่มันหักนะทุกคน ทิ้งเนาะ ดูสิ ปลูกแล้วก็ดูดีเด้อ ติวกันได้ประกอบไป ใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> ซื้อมาก็เอามาประกอบเองเนาะ ติ้วกับเอียวไปเก็บใน สโตเรจนะเนาะ ดูของติ้วอะรกมาก อ้อมก็เลยบอกว่าติ้ว เธอซื้อชั้นมาเก็บของเธอได้แล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวเธอจะหาของไม่เจอ อันเนี้ยก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายมาเนาะ มัน ยังไม่ได้จัดอะไรอ่ะทุกคน มีอย่างติ้วก็เอาวางวางไว้ก่อนชั้นก็บ่มีเนาะ อ้อมก็เลยบอกให้ติ้วซื้อชั้นมาเนาะ ต้นนี้ยังไม่มีกระถาง ถ้าเอาไส้รวมกันมันก็อีไล่เกินเนาะ อีแน่นเกิน อ้อมก็เลย เออ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวหากระถางมาให้นะจ๊ะ เราก็เอากลับไปแช่น้ำเหมือนเดิมก่อน โอเค รดน้ำ ทุกคนอันนี้หน่อไม้ดองที่อ้อมดองไว้นะ นี่อ้อมก็อย่าไปไว้ในห้องฮั่นเนาะ มันเริ่มส้มแล้วนะทุกคน แต่มันยังบ่ทันได้ส้มลายเฮีย นี่อ้อมทำเองเด้อทุกคน เราได้ช่วยกัน จัด จัดสโตเรจนี้ ก็เรียบเป็นเรียบร้อยนะนอน อื้อหือ แขวนโน่นแขวนนี่ ก็จะประมาณนี้นะ ห้องเก็บของของเรา เพราะว่าต่อไปห้องนี้ไม่น่าจะพอเครื่องมือติ้วนะ เพราะว่าติ้วคงจะซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคทุกคนมื้อนี้ก็ ประมาณนี้นะเฮ็ดทุนเฮ็ดทีอยู่บ้านเนาะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอเค มื้อนี้กินแซลมอนลาบเนาะ เราก็เอาสลัดที่เรา ราดไปเลย Looking good ไหมติ้ว เอ้า Why you
Yeah, looking good.
Why you ไม่ติ้วบ่อยากเว้า อายอาย แล้วเราก็ เราก็เอา ผักชีลาวเนาะ dressing เอ้ย แต่งหน้าจานนิดนึง ให้มันมีกลิ่นหอม เพราะว่าติ้วมาผักชีลาวเนาะ You like um dill เนาะ
Mm-hmm.
Smell so nice เนาะ It go and go well with with salmon แล้วมันก็เข้ากันกับกับสลัดปลาแซลมอนค่ะ หอมอร่อย โอเค นี่ น่ากินไหม ไปดินเนอร์ของเรา Dinner for tonight ไปเร็ว Dinner for tonight ไปแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.